ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็มาสวนนกกัน ซึ่ง เอาจริงๆก็ไม่เคยมาเลยสวนนก มันมีมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วแหละ แต่เราไม่เคยมาเลยสวนนก นี่ก็วันนี้พาลูก มาดู ก็มีนกน่ารักเมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็เป็นช่วงบ่ายโมงครึ่ง ก็เป็นช่วงที่เขาโชว์นกโชว์นาค
กุ๊กกุ๊กไหม
น่ารักมากเลยเธอ มันดีมากเลยอะ น่ารัก แต่ช่วงนี้เหมือนกับว่า นักท่องเที่ยวมันน้อยเนาะภูเก็ต ซบเซานี่มาอยู่ตรงนี้นะ จระเข้หรือเปล่าตัว ไม่เอาไม่ไปกลัว มีไหมเอ้า อย่าเข้าไปกลัว ไม่เอาเดี๋ยวมันกระโจนลงมา ที่นี่มีนกมากๆเลยอ่ะ มาถ่ายรูปเร็ว ใครอยากดูจระเข้ นั่นนะก็ดูจระเข้ลูก มันหลับอยู่
น้ำตรงนี้
ไหนอ่ะ
อืม อืม
เขากลัวตัวเข้าไปแล้วนะ
ไม่จะไม่ดูนะ
เขาดูหนังเยอะเกินเขาเขาหวาหวา นี่เป็นพี่น้องขนทองนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี อ้าวไปพูดเหรอ อ๋อ นกแก้ว อ่ะแซวด้วย นี่นกอะไรอ่ะ มีมา ให้อาหารน้อง ให้ไหม ให้อาหารน้องไหม
ไอ้ไอ้
เอาเดินบังกล้องเฉย ตัวอะไร กระต่าย ภาษาอังกฤษว่าอะไร กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไร
เนี่ย
กระอะไรเขากระโดดได้ลูก กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ นี่ไงกระต่ายตัวจริงๆไง น้องไม่เคยเห็นทีใช่ไหม อย่าไปกรีดใส่เลยลูก ไม่เอาลูกไม่เอา
ง่ายใช่ไหม
ป้อนนะลูกป้อน อันนี้อันนี้
ง่ายง่ายๆแบบนี้เลยนะ
ให้ยังไงอ่ะ ให้แล้วยัง
อ๋อ
อ่ะ
อยู่
<laughs>
นี่ไม่ใช่
น่ารักจังเลยครับ กินเลยไม่ต้องไปบังคับเขาหรอกเขากินอยู่ลูก
กินเลยแล้ว กินเลยด้วยเหรอภาษาใต้เยอะ
กระต่ายน่ารักมากเลยจ้ะ ดูอยู่ลูก ก็ป้อนให้พี่เขา น้องแพะน่ารักจังเลยลูก ไหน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  ตรงนี้ที่แบบอยู่เยอะมากอ่ะทุกคน มาเป็นสวนแพะอะไรนี้ นะ มีนกอะไรหรออยู่ด้วยอ่ะนั่น <laughs> ไม่กล้าจับอ่ะ นี่ค่ะเริ่มมานะคะจากนี้นะคะก็เป็นนกกระเรียนนะคะ นกกระเรียนซึ่งตัวใหญ่มากสวยมาก วันนี้นะคะเราก็มาสวนนกกันอีก ไม่เคยมาเลยนะสวนนกอะจริงๆสวนนกภูเก็ตนี่มีมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยเข้ามานี่เป็นครั้งแรกที่มา ไอ้นี้นกเงือก โดยส่วนตัวนี้ชอบนกเงือกมากนะคะเพราะว่านกเงือกเนี่ยเป็นนกที่เขาบอกว่ารักเดียวใจเดียว ถ้าคู่ของมันตาย
เดินไปตามมันก็เดินเดินวนอย่างนี้เลย
ถ้า คู่ของมันตายอ่ะก็คือมันก็จะครองโสดไปเลยตลอดชีวิตเป็นไงบ้างลูก ไปวันนี้ไปดูนก ไม่เคยเคยไม่เคยมาเลยสวนนกนี่เป็นครั้งแรกที่มา อันนี้นะคะก็จะเป็นนก
แอฟริกันกี
เอ่อเอ่อนกอะไรอ่ะ น่ารักจังเลยลูก <laughs> สวยจังเลย นกพิราบขาวสวยจังเลยลูก
นี่ตัวนี้สีแดงนี่ ตัวมานี่เร็ว
อันนี้นก
ต่อ
โนรีดัสกี้
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีค่ะฮัลโหลอย่างเงี้ยพูดได้ไหมลูก จริงเหรอพูดได้เหรอ Hi คนสวยอ๋อ คนสวยสวัสดีคนสวย สวัสดีคนสวย ใช่พูดได้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้หันให้พูดมั้งแต่สีมันสวยมากเลย ฮะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
นี่นกยูง
นกสวยเหรอลูกสวยไหมครับสวยเนาะ นี่น่ารักจังเลยลูกโอ้โห โอ้โห โอ้โห น่าสวยจังเลยลูก โอ้ ไม่เอาไม่เอาไปไปดูนกเงือกไปดูนกเงือกกับมาม่าไป นี่ก็จะเข้ามา ดูนะคะนก เงือก นกเงือกตัวใหญ่มาก นี่บอกแล้วชอบนกเงือก
คู่นะทั้งสองตัว
นกเงือกหัวแรด ตรงนี้เป็นโซนนก
ไรนอซิลอสฮอร์นบิล
นกเงือกหมดเลย นี่นี่นกหางนกยูงไอ้ตูเป็นนกหางนกยูงไอ้ลูก นี่นกหางนกยูงไม่ได้เจอนานแล้วอุ้ยเคยเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อก่อนตอนเด็กๆตอนอยู่ประถม
นกยูง
โอ้เมื่อก่อนแถวบ้านมันมีอยู่สองตัวเขาเลี้ยงเอาไว้ ไหนอะแผ่ลำ นกเต็มไหมลูก
มันเต็ม
นกมันเต็ม
นี่อะไร
อืมอาหารนกนะ
นี่อะไร นี่ ทำไม
อาหารมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ลูกให้ไหม อย่าไปกรีดใส่เลยลูก ไหนอะลูก
นี่อะไร
สามตัวนี้เหมาแล้วนี่
สามตัว
สามพี่น้องไม่เหมาแล้ว
ตัวตาตัวอะตัวไต
มันตกใจ
ตัว
อ่าไม่ต้องกลัวลูก
ตัว
ไม่ต้องกลัว
ตัวเล็กเล็ก
อ่ะตัวเล็กเล็ก <laughs> ไม่ต้องกลัวลูก น่ารักไหม
ตัวเล็กเล็ก
ตัวเล็กน่ารักไหมลูก
ตัวเล็ก
อย่าไปทำไม่เอาไม่ทำพี่เขาลูกไม่ทำครับ
เบา
ดูดูดูน่ารัก โอ้ลูกให้เองไหมลูกให้ไหม ให้มาเกาะลูกไหมให้มาเกาะ
เก่งมาก
น่าอยู่ตรงหน้าหนูอะ ลูกก็ยื่นไปให้อะ
ขอให้
นี่ไงถ้าเต็มไม้เต็มมือหมดเลย
อย่าแย่งกันนะลูก
นี่ไงเรา
ตัวใหญ่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆ
สองตัวนี้ก็เจ้าถิ่น
นี่เป็นครั้งแรกเลยนี่ที่แบบ
อะไร
นกมาเกาะอยู่แบบนี้
ลงอ่างเขียว
มันดึบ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 ที่เล็บที่นิ้วดิ